สวัสดีครับ นักสะสมทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีก สักหนึ่งคลิป กับพระ องค์เนื้อสวยๆองค์นี้ครับผม ผมก็จะซูมออกนิดนึงจะได้เห็นภาพกว้าง เห็น ภาพ พระทั้งหมด ก่อนนะครับก่อนจะซูมเข้า อีกนิดนึง ไฟนี่ผมก็ใช้ไฟธรรมชาตินะครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนี่ใช้ตัวนี้ ใช้หลอดไฟหลอดเล็กจาก กล้อง ยังไม่มีอุปกรณ์ครับใช้ไฟตัวนี้เสียบเลย มันสว่างก็เพิ่งเปลี่ยนถ่านเข้าไปครับ ก็เลยสว่างสักหน่อยเดี๋ยวมันก็อยู่ได้ไม่นานครับมันก็จะหรี่ลงก็เป็นขออภัยด้วยไว้ก่อนเลย ถ่ายทำกันแบบง่ายๆเลยครับ ก็เห็นด้านหลังกันอีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะซูมเข้า ดูครับ ความยับย่น นะ ขอบครับขอบ เดี๋ยวจะให้เห็นเนื้อหาครับอยากให้ชมเนื้อหาของพระสมเด็จองค์นี้ เนื้อถ้าเป็นเนื้อแบบนี้เขาเรียกว่า จากการค้นคว้า หาถามข้อมูลดูก็เขาเรียกเป็นเนื้อแก่พวก แก่กล้วยครับเนื้อสีนี้ มวลสารจะเกิดการยุบตัวเยอะ แก่กล้วยคือแก่พวกธัญพืชว่างั้น นี่เดี๋ยวเราซูมเข้าให้เห็นกันนะครับผม นิดนึงก่อน ทีละนิดครับผมนี่ดูจากใบหน้า ดูความเป็นวัดระฆังแน่นอนครับเขาเนี่ย ซูมเข้าอีก ซูมใกล้ไปจะไม่ชัด พยายามให้ชัดที่สุดนะ เอาวางไว้ครับผมไม่จับ ของนิดนึง ดูครับดีนี่ ดูเนื้อครับเนื้อ ดูคราบ ที่ผนัง นะแคนไซต์ขาวๆเป็นคราบปูนคราบแคนไซต์ผสมผสานกันละ ดูความแตก ลายสังกะโล ตามซุ้ม ผนังด้านข้างนี่ก็แตกลายสังกะโลนะครับผมแต่ว่าโดนคราบแคนไซต์เนี่ยปกคลุมเข้าไปมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเห็นไหม คราบแคนไซต์ปกคลุมหนาเลยเห็นไหม บ่งบอกถึงอายุได้นะครับคราบแคลไซต์เนี่ยคือต้องคุมหนาๆนะครับผมทุมเข้าไปตามซอก ตามซอกที่แตก เป็นพระแก่เขาเรียกว่า เนื้อปูนเผาครับผม เนื้อปูนเผาผสมเนื้อปูนดิบ ก็จะออกมา ลักษณะหนึบนุ่ม หนึบแกร่งก็จะเป็นเนื้อปูนดิบ ที่ไม่ค่อยมีแคลไซต์ครับผม ไม่ค่อยชัดเลยเอานี่ออก ซูมดิ จับเอาดีกว่า นะ เม็ดมวลสารไหมสีเหลืองสีดำ มวลสารดีมากเลยครับพระองค์นี้นี่ดูด้านข้าง มีหูเล็กๆนะ มวลสารนี่สีเขียวเป็นลักษณะหยกเยอะเลยนะครับผม อนุญาตออกไม่ชัดไม่ชัดเลย มองไม่ค่อยเห็นมวลสารเลยครับแต่ ถ้าใช้กล้องเนี่ยจะเห็นเยอะเลย ผมใช้เลนส์มาโครอยู่นะครับผม ใช้เลนส์มาโครติด พิมพ์ดีมากเนื้อก็ดีครับของนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับผมว่าทันหรือไม่ทัน เอาออกหน่อยครับผม วางไว้ดีกว่า มวลสารครบครันครับผมพระองค์นี้ เม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดฟ้าเม็ดน้ำเงินมี ทุกสีครับผม เม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดฟ้าเม็ดเหลืองเม็ดนี่เป็นผงพระประจำวันนะครับผม เป็นผงพุทธคุณประจำวันตามสีวันเกิด วันอาทิตย์สีแดงอะไรประมาณนี้ครับผม สีเหลืองสีอะไรก็จะมีครบ7สี ซึ่งฝังตัวเป็นเม็ดเล็กๆละเอียด ใหญ่บ้างละเอียดบ้าง อยู่ในเนื้อครับผมที่ถ้าไม่ใช้กล้อง กำลังขยายสูงนี่บางคนไม่รู้นะครับผมว่าในพระสมเด็จเนี่ยมี มวลสารอะไรอยู่บ้างมีผง ทองด้วยครับผมผงแบบ ตะไบทองเป็นเล็กๆครับผมแล้วก็ตะไบเงิน กล้องโทรศัพท์นี่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาให้เห็นได้นะครับผมต้อง 60x 30x เป็นอย่างน้อยครับ 60x ไฟทะลุทะลวงเข้าไปนี่เห็นนะครับผม ผมส่องเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหมวลสารดีพระองค์นี้ ครบครันเลย สีสันก็จัดอยู่ว่าจัดอยู่ในประเภทเนื้อนิยม แต่พิมพ์นิยมหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะผม แต่ดูเกศดูเส้นซุ้มดูหูดิ มีหูข้างเดียวนะครับผมเป็นพุทธลักษณ์ของพระแก้วขาวที่มีหูข้างเดียว เอกลักษณ์ของพิมพ์นี่สร้างตาม เขาเรียกอะไร ตามพระ ประจำรัชกาลนะครับผม เช่นพระแก้วขาวพระแก้วมรกต ประจำเป็นเขาเรียกอะไรนะพระประธาน ตามวัดเก่าๆครับผม เป็นพุทธลักษณ์แล้วก็มาถอดเป็นพิมพ์พระสมเด็จ ต่างๆนะครับผม ไม่ใช่แบบว่าจินตนาการขึ้นมาเองก็คือเอาตามเนี่ยฮะ มีหูข้างเดียวคือพระแก้วขาวครับผมเป็นพุทธลักษณ์ของพระแก้วขาวในรัชกาลที่3หรือไงเนี่ย เป็นพระประจำรัชกาลครับผม ที่อัญเชิญมาจาก สุโขทัยหรือยังไงและระหว่างขนย้ายนี่หูได้เกิด ชำรุดแตกหักครับผม ก็เลยเหลือหูข้างเดียว ประวัตินะครับผม พระแก้วมรกตนี่ก็เป็นรัชกาล ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเป็นพระประจำ วัดพระแก้วครับผม จะมีพระประจำรัชกาลนะครับผม ว่าอย่างงั้น ผมก็จำผิดผิดถูกถูก ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย มวลสารนี่ครบครันนะครับผม ดูพระแห้งดีนี่จะเป็นสีหินอ่อนอยู่แล้ว เนื้อจะเป็นแบบหินอ่อนอยู่แล้ว ขอบข้างก็มีเส้นแบ่งแม่พิมพ์ชัดเจน นะ องค์นี้ผมก็ได้มาพร้อมกับองค์นี้นะครับผม ได้มาพร้อมองค์นี้เลย นี่องค์นี้เนื้อสวยนะครับผมเป็นเนื้อ เป็นเขาเรียกเนื้ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ละเป็นภาษาฝรั่ง พอเวลาแห้งตัวดีแล้วนี่ก็จะเป็นเหมือนเนื้อเซรามิกเนี่ยตรงนี้ไหมเนื้อกระเบื้องเซรามิก องค์นี้จะเป็นเนื้อปูน สุกปูนดิบผสมกัน ก็จะออกมาแบบเหมือนเนื้อหินเลยไหม หินอ่อนอ่ะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับผม คุณก็เป็น ท่านก็สามารถเดินหาเองได้นะครับผมถ้าท่านดูเป็นน่ะก็จะมีนะครับผม มีให้แสวงหาถ้าดูเป็นนะครับผม พระเก๊กับพระแท้เนี่ยต่างกันนะครับผมเลือกพระที่ดูสะอาด นะ องค์นี้แต่เริ่มเดิมทีเนี่ย ทารักนะครับผมเป็นมีคราบลักอยู่ตามซอกตามซอย เห็นอยู่อย่างพอให้เห็นนะครับผม ผมใช้กล้องมาโคยาวเลย มีคราบลักฝังอยู่ นะดำๆเนี่ยคราบลักนะครับผม ไม่ค่อยจะชัดละ ขออนุญาตเอากล้องออกก่อนนะครับผม ใช้เลนส์ธรรมดาดูบ้าง แล้วก็จะเปิดแฟลช จะได้อีกแบบหนึ่งอ่ะ แฟลชก็จะอีกแบบหนึ่ง ขออนุญาตนะครับผมปึ๊บ นี่ชัดเลยโอ้โหนี่ดีกว่า เลนส์มาคมโคไม่เอาละ แต่ใช้แฟลชนี่มันก็จะหลอกๆตาหน่อยครับผมมันก็จะมันเงา มาดูดิดูเนื้อดิ โอ้โหพอโดนแสงเข้าไปนี่เนื้อมัน ปุ๊บปั๊บขึ้นมาเลย นะ ดูความหดตัว แตกลายสังกะโลเล็กน้อยแล้วก็มีคราบแคนไซต์เข้าไปเคลือบ เป็นดูคราบขาวเนี่ยคล้ายๆแป้งรองพิมพ์เนี่ยคือคราบแคนไซต์คราบปูนนะครับผมผสมกัน ดูหน้าตาดิ กล้องนี่มองไม่ค่อยเห็นนะครับมวลสารดูหน้าเห็นไหม มีคราบมีเม็ดขาวๆไหม นี่แหละเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์เลย เอกลักษณ์ของ วัดระฆังเลยต้องมีนะครับผม มองให้เห็น พอเราเจอคราบขาวๆแล้วก็จะมีคราบน้ำตาลมี คราบดำเป็นเม็ดเล็กนะครับผมเหมือนปลายเข็มอ่ะ คือเป็นงานละเอียดอะครับผมพอส่องเข้าไปจะเห็นเม็ดเล็กๆๆๆเป็นงานละเอียดอะ มองเข้าไปนั่นจะมีพวกผงทองผงเงิน อยู่ประปรายด้วยนะครับผม เม็ดสีเขียวเม็ดหยกจะมองเห็นได้ถ้าเป็นผงพระประจำวันจะเป็นเขียวด้านหรือว่าเป็นสีแดงสีเหลืองเงินอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นด้านๆถ้าเป็นเขียวหยกเนี่ยก็คือจะเป็นใสๆออกใสๆจะมองรู้ครับว่าเป็นหยกๆเป็นแบบใสๆแล้วมีอาจจะเป็นเม็ดสีน้ำตาลแดงใสๆก็เป็นอัญมณีเช่นกันครับผม ใส่เข้าไปเพื่อความเป็นสิริมงคลพวกผงทองผงหยก ผงอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเป็นธาตุของความมั่นคงอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็จะมีแร่ต่างๆแร่ดอกมะขาม แร่พวก แร่อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยครับผม เหล็กไหลสีต่างๆจะเป็นสีมันๆเงาๆสะท้อนแสง ออกลุ้งๆหน่อยก็จะเป็นพวก เหล็กไหลเกรด A ถ้าเป็นแบบ สนิมสนิมขึ้นนี่ก็จะเป็นพวกแร่ดอกมะขามนะครับผม ก็จะเป็น ใส่เข้าไปเพื่อเป็นฟาร์มสิริมงคลนะครับผม จากการเรียนรู้ ผมก็ศึกษาตาม YouTube นะผม แล้วก็ออกไปหา ท่านก็สามารถเรียนได้ครับผมไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เราอยู่ใน YouTube คือดูให้เยอะๆครับผมเปิดสมองเลยเปิดแบบเปิดใจเลย พิมพ์แพงพิมพ์ถูกนี่ดูหมด สายวังสายวิทย์ สายพาณิชย์อย่าไปยึดติดครับ ถ้าไปยึดติดเรื่องราคาแล้วเนี่ย มันก็ ไปดูแต่พิมพ์ครับผมก็พลาด โอกาส ต้องศึกษาประวัติด้วยครับผม ศึกษาประวัติให้ดีเลย ประวัติศาสตร์การสร้างเนี่ยสร้างจำนวนเท่าไหร่สายวังสายไหล อย่าไป ด้อยค่าครับผม ถ้าเราไม่รู้แล้วไปด้อยค่าเนี่ยว่าปลอมอันนู้นปลอมอันนี้ปลอมเนี่ย แล้วถ้าแท้อ่ะนี่ แล้วเราก็พลาดเอง เป็นการปิดโอกาส ของตัวเองครับผม เดี๋ยวนี้คนที่เขาขายพระนี่เขาก็ หานะครับผมไม่ใช่ไม่หาอันไหนที่เขาขายได้นี่เขาก็หานะครับผม ขายดีพระแบบพระเนื้อเก่าพระนอกพิมพ์เนื้อเก่าๆเขาก็หามาขายนะครับผม เขาขายได้พระนอกพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์แพง พิมพ์ถูกก็เป็นหมื่นนะครับผมพระนอกพิมพ์ที่เซียนตีเก๊อ่ะ อันนั้นอ่ะยังหาได้ แต่ดูเนื้อหาแล้วนี่แท้เก่าเนี่ยโอเคนะครับผม พระแท้พระเก๊เนี่ยดูรู้นะครับผม ดูออก พระเก๊ก็อย่างหนึ่ง พระแท้ก็อย่างหนึ่งพระเก๊เขาก็ไม่ ทำมาไม่ มาขายหรอกองค์ละ100 200 เขาก็ทำมาถูกๆ เพื่อจะขายได้100-200นะครับผม แล้วเขาไม่ลงทุนเยอะพวกนี้ เขาก็จะไม่ใส่มวลสารอะไรเยอะแยะ คืองานไม่ละเอียดอะครับ ปั๊มออกมาก็ให้มันพอขายได้ให้พอหลอกตาคนที่ดูไม่เป็น แต่เราดูเป็นแล้วเนี่ยก็จะดูรู้พระสะอาด พระเก๊ก็จะเคลือบ ดินมั่งอะไรมั่ง ให้มันดูเลอะๆครับผมให้มันดูเก่า นี่พระแท้เขาจะดูสะอาดสะอาดไหมดูดิ นะ มีตามงตามดครบครันอะ พระแท้เขาจะดูสะอาดสะอาด นะ มีคราบลักคราบอะไรแต่ก่อนมันหลุดออกหมดนะครับผมได้มาแต่ละองค์เนี่ยเคลือบลักเกือบทุกองค์แต่มันก็จะหลุดล่อนเกือบหมดแล้วจะเห็นนิดหน่อยพระองค์นี้หมดแล้ว เหลือแต่ตามในซอกตามหลุม ตามที่ยุบตัวเนี่ยนะเนี่ย มีรอยยุบตัวมวลสารไหม มีครบมีรอยตามด รอยหดรอยเหี่ยวไหมนี่เวลาไปหาท่านก็ ดูข้างหลังก็รู้แหละแท้ไม่แท้ บางทีอยู่ในกรอบ โอ้สวยผมปิดหลังไว้เงี้ยกรอบปิดหลังไว้ พอกลับมาถึงบ้านเปิดดูปุ๊บโอ้สวยเลยแท้เลยดูหลังรู้เลยแท้เลย พอเราไปดูเราก็ไม่ได้ไปซื้อเวลาไปซื้อเราก็ไม่ได้พินิจพิจารณา แบบท่วนถี่ ดูคร่าวๆถ้าเราไปยืนเพ่งนานๆนี่โดนกดเลยเราสนใจนี่แบบพ่อค้ากดเราเลย เรียกแพงเลยเปิดแพงเลย ถ้าเราดูแป๊บๆแป๊บๆแล้วก็ถามราคาเนี่ยเขาก็พื้นๆเขาก็บอกราคาพื้นๆถ้าเรามัวแต่ เล็งนานเนี่ย ส่องสัก5 นาที10 นาทีเนี่ยโดนกดเลยเราสนใจ เราส่องแล้วเราก็วางไว้ก่อนแล้วเราก็ส่ององค์อื่นแต่ในใจเรามีแล้วองค์ไหนองค์ไหนองค์ไหน อ่ะ องค์นี้ผมยังไม่แน่ใจนะแต่ มวลสารนี่ผม ยิ่งส่องยิ่งแบบ มวลสารดีอ่ะ องค์นี้มวลสารดี เนื้อแห้งเลยไหม คนละลักษณะเลย แต่พระแท้เหมือนกันนะผมดูแท้นะแท้เหมือนกัน เนี่ยเนื้อดีเนื้อนิยมเลยแต่พิมพ์นิยมผมไม่รู้นะ แต่เนื้อเนี่ยเนื้อนิยมเลย เนื้อที่เขาเล่นกันอะ เนื้อนี้เขาก็เล่นนะ แต่พิมพ์นี่สิเหมือนกัน พิมพ์นิยมผมไม่รู้ องค์นี้ออกเหลือบๆองค์นี้ออกด้าน องค์เนี้ยเสียตรงเนี้ย แหมถ้าไปเอาไปใช้หน่อยมันก็จะเหลือบๆอย่างนี้นะผมว่านะ ออกแบบแห้งเลยอะแห้งแห้งแกะ แต่รูปลักษณ์ก็ดี มวลสารดีด้วยดีหมดมีรอยโดนหนูแทะหนูหรือแมงสาบแทะ นะเป็นฟันๆเลยไหม เป็นเส้นๆอ่ะเป็นรอยฟันอ่ะ มีรอยโดนกระเทาะด้วย องค์เนี้ยผมว่าจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนผมหามวล ดูก่อน ดูรายละเอียดกัน ปรึกษาผู้รู้กัน วันนี้ก็ผมจะทำคลิปองค์นี้ ให้ชม องค์นี้ผมได้มาไม่แพงนะ เพราะค้าคนนี้เขาแบบ เขาเล่นแต่หนึ่งนุ่ม ผมได้จากร้านเนี่ยมา3 องค์แล้วนะ เนี่ยจากร้านเนี่ย ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่ดูเลยนะเขาไม่เล่นเลยนะ เนี่ย เขาตีเป็นหลุมบนหน้านะองค์เนี่ย ผมได้มาพร้อมกันเนี่ยเขาตีองค์นี้เป็นหลุมบนหน้า แต่ดูเนื้อดิ เนื้อนี่เลยหลุมปุนาคไปเยอะเลยนะ หลุมปุนาคผมก็มี 3-4 องค์นะ แต่เนื้อนี่ไม่เลยหลุมปุนาคไปเยอะเลยองค์เนี้ยดูหดหมดแล้ว เป็นหินอ่อนไปแล้วอะ เนี่ย พระอย่างเงี้ยเขาไม่ดูเลยนะ เจ้าเนี้ย เขาดูเนื้อนุ่มนะเนื้อที่แบบมีอะไรเคลือบมีแบบ มีแป้งเคลือบเยอะๆอะดึงนุ่มอะอย่างนั้นอะเขาเก็บเลยนะผมเห็นอยู่เขามีแยกต่างหากเก็บไว้ในรถ เขาเคยให้ผมดูอยู่เขาเล่นแต่เนื้อหนุกนุ่มเนื้อพวกนี้เขาไม่ดูเลย ผมได้จากเขามา3 องค์แล้วนะประมาณเนี้ยนี่อีกองค์หนึ่งผมใช้อยู่อีกองค์หนึ่ง ผมให้ชม องค์นี้ผมใช้อยู่ นี่ดูหลังเลย ดูหลังแล้วท่านว่าเป็นที่ไหนอ่ะ นี่ดูหลังเลย ท่านว่าเป็นที่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมปิดแฟลชก่อน ปรับ เปิดแฟลชดีกว่า เนี่ย เห็นไหม ดูหน้าดิเพ่งไปที่หน้า เห็นไหมเห็นมวลสารขาวๆเม็ดๆไหม เนี่ย ดวงนี้ เนื้อใกล้กันไหมล่ะ เนี่ยเห็นไหมเนื้อใกล้กันไหมล่ะเนื้อใกล้กันไหม ปึ๊บ ใกล้ๆกันนะเห็นไหม เวลานั้นต้องเพ่งดีๆนะเวลานั้นเข้ากล้องอ่ะเพ่งดีๆ เห็นไหมใกล้กันไหมล่ะ แบบ นะ เนื้อนี่แบบ จะเป็นหินอ่อนไปแล้วอ่ะ ดูดิ ใกล้กันไหมล่ะ นี่ วันนี้ก็นำชมองค์นี้ ดูเนื้อดิจะเป็นหินไปแล้วนะ เนี่ยนี่เนื้อพระองค์นี้ไม่เคยใช้เลยนะ ผมจากการสังเกตแล้วคือแบบเก็บอย่างเดียวอะ คนขายพระเนี่ยเขาก็จะมีหลายลักษณะนะ พี่บอกให้ ถ้าคนดูเก่งนะเขาก็จะตีแพงเลยพระลักษณะเนี่ยเขาก็จะใส่กรอบตีแพงเลย พอเนื้อดีก็จะตีแพงเลยเป็นพันอ่ะ แต่ถ้าคนเล่นไม่เก่งเนี่ยคนที่ขายที่เล่นไม่เก่งเนี่ยคือพื้นๆอ่ะ เขาจะวางบนทั่วไปเลยบางทีไม่ใส่กรอบเลย คนขายพระเนี่ยมีหลายหลายอย่าง เขาก็ไม่ได้เก่งทุกคนเขาก็ไม่ได้ถนัด เหรียญถนัดสมเด็จอะไรเงี้ยก็มีแตกต่างบางเป็นป้าก็มีนะ เป็นน้าเป็นอะไรเงี้ยมาขายก็แล้วแต่นะผมได้จากคนพวกนี้มาเยอะบางทีเขาขายผักแต่ที่บ้านมีพระ เขาก็เอาพระมาวางด้วย ผมก็เคยซื้อนะในตลาดเนี่ยเวลาเดินไปเจอผมก็ส่องนะ พระที่ว่างมาขายด้วย แล้วแต่นะมันและอย่ามีหลายลักษณะคือ เราอย่าไปตีเก๊ทั้งหมดอ่ะเราต้องดูนะแต่บางคนที่เขาขายแบบ เอาที่ท่าพระจันทร์มาก็มีอีกแบบนึงนะ แต่เขาก็ไม่ได้ไปเอาที่ท่าพระจันทร์อย่างเดียวหรอกเขาก็ไปเดินเดินเจอเขาก็ซื้อมาด้วยเราก็ต้องดูอีกอ่ะ คืออย่าไปดูแคลนอ่ะ มันไม่แน่หรอกคือเราต้องดูเป็นอ่ะ เขาทานี่ไม่แพงนะแล้วลักษณะเนี้ยคือไม่แพงด้วย บางทีซื้อมาไม่แพง เพราะเขาก็ดูไม่ขาด เข้าใจไหมสมเด็จเนี่ยแบบดูยากเหมือนกันนะคือต้องศึกษานะคือต้องมีก่อนองค์หนึ่งอ่ะ ต้องมีตัวอย่าง ท่านต้องมีตัวอย่าง เป็นเปรียบเทียบ ก่อนองค์หนึ่งไม่งั้นจะไม่เข้าใจตอนแรกผมก็ซื้อเปะป่านะ ซื้อเกซื้ออะไรซื้ออย่างเดียวอ่ะซื้อจนเป็นน่ะเข้าใจไหม ต้องมีองค์ครู ซื้อถูกซื้อผิดมั่งสายวงสายวังซื้อมาดู พอสายวังเนื้อก็เหมือนเนื้อหาเป็นยังไงเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก็เหมือนสายพาณิชย์แหละทำนองเดียวกัน ดีดีเนื้อสวยกว่าด้วยใส่มวลสาร คือละเอียดอ่ะเข้าใจไหม คลิปนี้ก็23นาทีแล้วไม่อยากทำคลิปยาวนี่ผมก็พยายามทำให้ได้อาทิตย์หนึ่งสักคลิป2คลิปพอ องค์อื่นองค์อะไรเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนครับผมยังมี พระที่แบบอยากทำคลิปอยู่หาข้อมูลก่อน ผมก็เดินหาพระอาทิตย์หนึ่ง3วัน ถ้าเจอก็โฉบดูครับผม พระแม่ค้ามั่งพระจากพ่อค้านั่นผมก็เจอตรงไหนผมก็ส่องผมอาศัยเราก็พอดูได้เพราะงั้นผมไม่ใช่คนเก่งนะผมก็เรียนจาก YouTube นี่แหละ ท่านก็ ผมว่ามีจุดประสงค์ของผมที่ในการทำ YouTube เนี่ย ก็เพื่อแบบเป็นแนวทางให้คนธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เซียนเนี่ยแหละ สามารถหาสามารถเรียนได้หาเองได้ ขออย่างเดียวอ่ะเปิดใจ เหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเอง ถ้าไปปิดใจตีเก๊พระสายอนุรักษ์เก๊เก๊เก๊ท่านก็ไม่มีโอกาสบอกเลยไม่มีโอกาส เนี่ย ดูดิ เนี่ย นับวันผมก็ คือดีขึ้นตามลำดับอ่ะ ผมก็ไม่ใช่คนเก่งนะไม่ใช่คนดูเก่งแต่ก็ดีขึ้นตามลำดับเนี่ย เห็นไหม สายพันธุ์นี้ก็เล่นบ้าล่ะนี่เนื้อพระระฆังนะแต่พิมพ์บางขุนพรหม เนี่ยอย่างเงี้ยสายพันธุ์นี้เขาเล่นไหมล่ะ เนี่ย ต้นแบบของหลวงปู่หินหลวงปู่นาคอ่ะ ต้นแบบเลยพิมพ์เนี่ยหลวงปู่หินหลวงปู่นาคก็มี ใช่ไหมสายพันธุ์นี้เขาเล่นไหมผมก็ไม่รู้นะผมเก็บอย่างเดียว อย่าไม่ยึดติดเรื่องการขายครับผม ให้เป็นพระแท้ให้เราดูว่าแท้เนี่ยโอเค คือเราใช้พุทธคุณ เจอเป็นเก็บ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้แหละครับผม ไม่อยากให้ยืดยาว สวยไหมล่ะ ตรงนี้ก็เรียกว่าได้ว่า ถูกใจว่างั้นเรียกว่าถูกใจผมดีกว่า อาจจะไม่ถูกใจเซียนก็ได้แต่ถูกใจผมก็พอละ มวลสารดี มีความเก่าไม่รู้ทันเปล่านะ แต่ผมว่าดูดีอ่ะ ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคนติดตามนี่ยังไม่ถึง500เลยผม ขอบคุณครับ งาม ถูกใจ